ากจริงๆนะคะแต่ถามว่ามันทำให้คำว่ามีส้มไม่มีเทาไม่เป็นจริงไหมดิฉันกลับคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคือการที่เราจะได้รับโอกาสที่จะให้ประชาชนเห็นว่ามีส้มไม่มีเทาคืออะไรดิฉันเนี่ยอยากจะใช้โอกาสในการอธิบายมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้สบโอกาสนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนดีคนชั่วมันไม่ใช่เรื่องของพรรคเทพหรือพรรคมารมีส้มไม่มีเทาคืออะไรไม่ใช่การเมืองศีลธรรมนะคะแต่คือการมีระบบที่ดีที่ตรวจสอบแบบไม่เกรงใจใครวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยการทุจริตคอร์รัปชันทุนเทาเข้ามาเต็มเมืองเต็มสภาเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องของพวกพ้องเครือข่ายอุปถัมภ์พอจะตรวจสอบกันก็ติดคนนู้นคนนี้เป็นลูกคนนี้คนนี้เป็นพ่อคนนั้นคนนี้เป็นนายทุนของคนนี้ สุดท้ายก็ไม่เกิดการตรวจสอบนะคะดิฉันคิดว่าวันนี้เนี่ยเราทำให้เห็นว่ามีส้มไม่มีเทาคือระบบที่เมื่อตรวจเจอจัดการทันทีถ้าจะบอกว่าจากนี้ไปมีส้มไม่มีเทาใช้ไม่ได้แล้วไหมดิฉันก็คิดว่าอาจจะต้องมีส่วนต่อขยายมีส้มไม่มีเทามีเทาเราจัดการ มีเทาเราจัดการทันทีและนี่คือข้อพิสูจน์ว่า ไม่ใช่แค่การหาเสียงแต่พิสูจน์ด้วยการกระทำว่าพรรคประชาชนหรือต่อไปเป็นรัฐบาลประชาชน คุณณัฐพงษ์เคยพูดแล้วในหลายเวทีนะคะว่า เงื่อนไขก็คือถ้าเป็นรัฐบาลพรรคประชาชนใครจะมาร่วมรัฐมนตรีแม้มีข้อครหา เพียงเล็กน้อยน่าสงสัยว่าเกิดการทุจริตคอร์รัปชันขึ้น หรือไปพัวพันกับเรื่องเทาๆออกก่อน เราทำเกินกว่ากฎหมายนะคะอย่างกรณีของผู้สมัครเราทำเกินกว่ากฎหมายจริงๆแล้วผู้สมัครเองเนี่ยต้องยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะว่าต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายก่อนแต่เราเอาออกก่อนเพราะอะไรเพราะว่ามาตรฐานของพรรคการเมืองต้องอยู่สูงกว่ากฎหมายเราต้องขยับมาตรฐานของตัวเองขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีก็เช่นเดียวกันออกก่อนออกไปพิสูจน์ตัวเองถ้าคุณพิสูจน์ตัวเองได้ว่าคุณไม่ผิดคุณค่อยกลับมาเป็นรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าคนเราก็พิสูจน์กันในห้วงเวลาแบบนี้นะคะก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจะ เห็นใจแล้วก็อันนี้นิดเดียวนะคะว่า เวลาบอกว่า มีปัญหาหนึ่งจุดมันมันไปกันหมดปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งข้องเนี่ยดิฉันก็เห็นใจผู้สมัครสี่ร้อยเขตทั่วประเทศมากๆนะคะว่าเขาก้มหน้าก้มตาทำงานหาเสียงกันมาหลายคนหาเสียงกันมาล่วงหน้ายาวนานแต่ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากระทบกันหมดเพราะฉะนั้นถ้าเรายังจะพอขอความเห็นใจจากพี่น้องประชาชนอยู่ได้บ้างเนี่ยก็อยากจะให้เปิดใจรับฟังแล้วก็ให้โอกาสผู้สมัครของเราทั้งสี่ร้อยเขตด้วยนะคะว่า พวกเขาเองเนี่ยต้องรับผลกระทบจากเรื่องนี้โดยปริยายแล้วก็ต้องทำงานหนักขึ้นแต่ว่าพวกเราก็จะไม่ย่อท้อค่ะเหลือเวลาอีกสี่สิบวันพอดีในการหาเสียงค่ะ